Bangkok Life ใครคิดว่าอยู่กรุงเทพแล้วมีชีวิตที่ดี มาดูฉันนี่ แค่ออกเดินทางตั้งแต่เช้าเราต้อง adventure ขนาดนี้เลยเหรอ เริ่มจากการที่นั่งรถเมล์ร้อนๆ ต่อด้วยเรือคลองแสนแสบ ข้อดีของการ adventure แบบนี้ทุกเช้าคือ ราคาถูกค่ะ และรวดเร็วรถไม่ติด เรา predict time ได้ นี่คือสิ่งที่ดีของการนั่งเรือคลองแสนแสบ แต่อย่างที่บอกไปมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย วันไหนฝนตกหนักแล้ว ชุ่มจ้ะ เปียกยันกางเกงในก็เคยมาแล้วทุกคน ยังอีก บางวันนั่งผิดที่นั่งผิดจุด โอ้โห น้ำคลองแสนแสบกระเด็นใส่หัวลาดทั้งหัว ไม่อยากจะบอกกลิ่นว่าโชยขนาดไหน นี่แหละค่ะ ทุกเช้าที่เราต้องเจอเวลาที่เราไปออฟฟิศกัน แต่แล้วพอไปถึงออฟฟิศเหมือนเราไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยไหม สถานที่ก็คือดูใหม่ดู modern ว้าว แตกต่างจากการเดินทางของเรามาก ดูกันเป็นคนละโลกไปเลย ก็อย่างที่บอกไปพอมาถึงสิ่งแรกที่เราทำก็คือกดกาแฟกินก่อนเลย ไปทำงานกันทำงานได้สักพักก็ถึงเวลาเที่ยงอีกแล้ว ซึ่งตอนเที่ยงพนักงานออฟฟิศที่อยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์เราก็ต้องหาอะไรกินในเซ็นทรัลเวิลด์แน่นอนค่ะ Spaghetti Factory เป็นของชอบใครๆหลายๆคน แต่เราไม่ เพราะว่ามันเลี่ยนกินบ่ไหวจ้า ซึ่งอันนี้ของเราเองของเราต้องเป็นแซ่บๆอะไรนิดหน่อย ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้แหละ ค่าอาหารแพงขนาดไหนพร้อมจ่าย แต่ค่าเดินทางไม่จ้าเป็นไงอยู่คนละโลกเลยไหมแบบเราเขาเรียกว่าใช้ชีวิตติดแกรมของแท้ ค่าอาหาร 500 ค่าเดินทาง 30 บาท เป็นอะไรที่contrast กันสุดๆ แล้วแน่นอนค่ะ ตอนเช้าไม่ได้ซื้อกาแฟ เพราะเราเก็บเงินไว้ซื้อกลางวัน ฮ่าฮ่าฮ่าเรามีร้านประจำอยู่แล้ว ขออภัยเด็กจอมที่ไม่ได้อยากเข้ากล้องแต่โดนบังคับอีกครั้ง นี่แหละทุกคนใช้ชีวิตในกรุงเทพเราก็ต้องหาสิ่งที่สะดวกสบายที่สุดให้สำหรับเรา ยกเว้นการเดินทางไว้หนึ่งอย่าง เหตุผลเพราะอะไร เพราะการเดินทางแบบที่เราทำในทุกๆวัน มันเป็นการเดินทางที่save เวลาเรามากที่สุด เราไม่เลือกที่จะขับรถเพราะรถมันติดบนทางด่วน มันจะมีประเทศไหนบนโลกที่จ่ายค่าทางด่วนแล้วได้อยู่บนทางด่วนเกิน1ชั่วโมง ประเทศเรานี่แหละจ้า เราออกเดินทางจากบ้านแล้วขึ้นทางด่วนจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเรานั่งรถสาธารณะเราใช้เวลา 1 ชั่วโมงกับอีก15 นาที มันแตกต่างกันมากเด้อ เนื่องจากว่าตอนกลางวันใช้เงินกับค่าอาหารไปแล้ว เราก็ต้องมาเอา benefit ของเรากลับบ้านกันใช่ค่ะสตรอเบอรี่อบแห้ง มาม่าอย่างละกระป๋อง เพื่อที่ว่ากลับบ้านจะได้มีอะไรกิน ใช่ค่ะ เวลาตอนเย็นมื้อเย็นเราไม่ค่อยซื้ออาหาร เพราะเราจะเอามาม่าไปกินที่บ้าน ทุกเย็นกลับบ้านกันดีกว่าทุกคน ขามามายังไงขากลับก็กลับแบบนั้นการเดินทางของเราก็
ไปงานแล้วกลับบ้านกันดีกว่า ไปกัน
1 ชั่วโมงกับอีก15 นาทีเหมือนเดิม ก็อย่างที่บอกไป ระบบขนส่งสาธารณะประเทศเรายังไม่ได้ดีขนาดที่มันจะสามารถลิงก์เอาทุกอย่างบัตรใบเดียวใช้ได้ทุกอย่างเหมือนประเทศอื่นๆ ซึ่งมันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะทุกคน แต่ถามในมุมมองเรามันก็ยังสะดวกอยู่นะกับการขึ้นเรือไปทำงาน จริงๆ คนต่างชาติมองว่าประเทศเรา slow life มากนะ แต่ในมุมมองของเราเราว่าการใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพเนี่ยนะโคตร busy เลย busy ตลอดเวลา เวลาเป็นเงินเป็นทอง เราไม่สามารถที่จะเอาเวลาไปเสียกับการเดินทางได้เลย สุดท้ายแล้วท้ายที่สุดแล้วเราก็หวังว่าประเทศเราจะ improve ระบบขนส่งสาธารณะและการจราจรประเทศเราได้เนาะบ๊ายบาย